ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี เลขฮานอยทุกท่านนะคะ แอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกท่านเด้อจ้าเด้อสวัสดีวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ สวัสดี เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาใหม่นำเนาะจ้าเนาะ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องนำเด้อจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้รับชมแนวทางเลขฮานอยกันต่อเลยเนาะจ้า สำหรับท่านใดที่สนใจจะสั่งสบู่ครีมเด้อจ้าเด้อโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม นะคะ สำหรับครีมก็จะเป็นครีมชุดเนาะจ้าเนาะเป็นชุดเซตกายา จะมีเซรั่ม แล้วก็ครีมนะจ๊ะเนาะครีมก็จะเป็นครีมทายามมื้อเช้าเนาะจ๊ะเนาะสำหรับเซรั่มก็ทายามกลางคืนยามมื้อเช้าก็ได้เนาะจ๊ะเนาะแล้วก็แถมสบู่สองก้อนเนาะจ๊ะเนาะชุดละสามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางสำหรับสบู่นะคะ หนึ่งแพ็คมีสิบก้อนนะคะราคาหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเนาะจ๊ะเนาะ สำหรับท่านใดที่สนใจโทรมาเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม นะคะ สำหรับคลิปนี้ไปรับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้า สำหรับผลมื้อวานเนาะจ้าเนาะ สำหรับผลมื้อวานนี้ แนวทางเลขฮานอย เลขในตาราง มาครบทั้งสามรอบเด้อจ้าเด้อมาครบทั้งสามรอบ เด่นรองมาครบนะจ๊ะเนาะ สำหรับ ท่านใดเป็นสายวิ่งนะจ๊ะเนาะแอดมินดีใจนำ มาถึงสามรอบเด้อจ้ะเด้อเด่นรอง สำหรับหกชุดเด่นนั่น จับได้ชุดเดียวเด้อจ้ะเด้อสามหนึ่งนะจ๊ะเนาะสามหนึ่งรอบปกติ ท่านใดที่ถือ แอดมินดีใจนำเด้อจ้าเด้อ รับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้า แนวทางเลขฮานอยรวมสามรอบประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เลขในตารางนะคะ สอง สาม สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง นะคะ เลขในตารางนะคะ เด่นสอง รองสาม เด่นตัวเก่าเด้อจ้าเด้อ สำหรับ เมื่อวานนี้ก็เข้า ทั้งสามรอบเนาะจ้ะเนาะให้ท่านผู้ชมมื้อนี้ให้ท่านผู้ชมระวังแน่เด้อจ้ะเด้อ คันมันมาทั้งสามรอบแบบนั้น มันอยากจะหลุดเนาะจ้ะเนาะมันอยากจะหลุด ให้ท่านผู้ชม พิจารณาเบิ่งก่อนเด้อจ้ะเด้อ ต่อไปแอดมินจะ จับให้หกชุดเด่นนะคะหกชุดเด่น และสามชุดเน้นนะคะ ชุดเน้นบ่เข้าเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าเข้าในหกชุด สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง สี่ห้า สี่ศูนย์ สามสี่ สามห้า เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ แนวทางเลขฮานอยรวมสามรอบเด้อจ้าเด้อรอบพิเศษปกติและ วี ไอ พี สำหรับท่านใดที่ได้รอบแรกแล้วให้หยุดเด้อจ้าเด้อท่านใดที่ได้รอบแรกแล้วให้หยุดนะคะ เล่นแค่พอสนุกสนานเนาะจ้ะเนาะห้าบาทสิบบาทนะคะ ทุกตัวเลขทุกแนวทางแอดมินนำมาลงให้ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ แอดมินขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ